ผมไปเรียนนิวซีแลนด์เนี่ยผมไปท้าเขาต่อย
อ่า
ท้าเขาต่อย
ตอนนั้นเป็นอย่างนี้เลยนะนั่งอย่างเงี้ยไอ้คอมาอย่างเงี้ย แล้วกลับมาไทยแล้วไปอ่า ไปเล่นเวทที่จุฬาแล้วเข้าลิฟต์ไปแล้วน้องสาวๆเดินเข้ามาแล้วเขาก็วิ่งหนีออกไปเลยแล้วแบบ
อ่า
อืม โอเคเฮียรู้ไหมว่างานอดิเรกผมตอนเป็นวัยรุ่น คือผมชอบโดนต่อย เฮียก็ยำผมเลยไง แล้วผมไม่ต่อยกลับด้วย แฮชแท็กพี่ฟ้าเป็นกระสอบทราย
อืม นี่อร่อยมาก สวัสดีโซเชียลใน YouTube นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมวันนี้นะครับผมเน็ตไอดอลของเราชื่อดังเลยพี่ฟ้าใสครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Fat Beef นะพี่
ครับ
วันนี้คือเราจะพามากินเนื้อครับ
อืม
หลายหลายคนเขาคอมเมนต์มาอยากให้พี่ฟ้าใสมาออกอยากจะรู้เกี่ยวกับว่าการออกกำลังกายของพี่ฟ้าใสกินยังไงดูแลสุขภาพยังไงหุ่นแค่นี้กินเยอะไหม
อ่า อ่า ไม่เยอะครับผมกินน้อยกว่าเฮียแน่
ทางร้านเขาเตรียมอาหารไว้ให้เราทั้งหมดประมาณเก้าอย่างปกติช่องเราจะเป็นช่อง แค่ไหนไงกินเยอะแต่ดูแลสุขภาพเพราะฉะนั้นเราก็จะกินเนื้อที่แบบว่าค่อนข้างมีคุณภาพแล้วก็ไม่ค่อยมีไขมันมากเดี๋ยวนี้ไปดูกันบนโต๊ะไหมว่าวันนี้มันมีเมนูอะไรที่ทางร้านเตรียมไว้ให้พี่
ๆอ่า อ่า ได้ ได้เลยครับ โอเคครับ
ไปเดี๋ยวไปดูกันที่ร้าน อันนี้ก็อยู่กับ พี่ฟ้าใสกับพี่
คุกค่ะ
พี่ฟุกแล้วนะครับผมอันนี้เดี๋ยวให้พี่ช่วยแนะนำเมนูที่เราจะกินกันวันนี้ได้ไหมครับผม
อันนี้จะเป็น ribeye sunny นะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อ ribeye ของเรา
ตอนนี้เป็น ribeye
ใช่ ตัวนี้เป็นโทมาฮอคค่ะ
โทมาฮอค
ตัวนี้เป็นยำเนื้อค่ะ เสิร์ฟคู่กับนาโชนะคะ
มันเป็นชีสข้างบนป่ะครับ
ใช่ค่ะ เป็น cheddar cheese burn ด้านบน แล้วก็ด้านนี้จะเป็น
แล้วก็ อันนี้
เนื้อต้มบ๊วยค่ะ
เนื้อต้มบ๊วย
beef tartare ค่ะ ตัวนี้ด้านบนเราจะใช้เป็นเอ็นแก้วนะคะ เอาเราเอาไปอบก่อน แล้วก็เอาไปทอดอีกที
เอ็นแก้ว
คล้ายๆกินแครกเกอร์ แต่ว่าเป็นเรียกว่าสุขภาพค่อนข้างมากเลย
แล้วตอนแรกนึกว่าข้าวเกรียบ
สุขภาพ เออคิดเหมือนกันคิดว่ามันเป็นแป้งเหมือนกันแล้วนี่คือมันจะเป็นดิบด้วย
ใช่ป่ะ อ่า
beef tartare
ดิบค่ะเป็นเนื้อเนื้อดิบค่ะ
แล้วจานต่อมาอันนี้เป็น
คาโบนาร่า
เป็นเนื้อกับเบคอน
เป็น ใช่
อ่าแล้วจานต่อมาเป็น
เป็นพิคันย่าค่ะ เป็นส่วนที่มีมันแทรกค่อนข้างเยอะอะค่ะ ตัวนี้เป็นเมนูแนะนำของทางร้าน
เป็นเมนูแนะนำ
อันนี้เป็นยำมะนาวสดหอยหวานค่ะ
ยำมะนาวสดหอยหวาน
ตัวนี้เป็น mix sausage นะคะเป็นไทยอิตาเลียน
ครับผม
แล้วก็ออสเตรเลียค่ะ
อ๋อโอเคแล้วก็เห็นมีบอกว่าเป็นเครื่องดื่มมีเป็น signature ด้วย
เครื่องดื่ม ตัวนี้ค่ะ Italian in Hawaii ค่ะ
ความพิเศษของมันคือ
เราใช้เป็นสับปะรดเราเอาไปอบแห้งเอง แล้วก็ใส่กับใบโหระพาเพื่อให้แบบช่วยย่อยเพราะลูกค้ากินเนื้อหนัก
ช่วยย่อย
ใช่โดยคุณสมบัติ
ใบโหระพาช่วยย่อยครับ
ใบโหระพากับสับปะรดจะช่วยย่อย
อ๋อสับปะรดอ่าโอเคโอเค
อ่า อันนี้เหมาะสำหรับพี่ฟ้าใสมากเลยเพราะนี้เรากินเนื้อค่อนข้างเยอะ
แต่ถ้าดูอย่างนี้นะครับไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนะ
จริงเหรอนี่คือนี่คือไม่เยอะ
จริงจริงจริง นี่คือรู้สึกว่าไม่เยอะ
ได้มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันดีกว่ามาอันนี้เป็น
โอเค
signature เลย
เขาบอก Italian in Hawaii อร่อย
อร่อย
แต่ปกติเฮดดื่มไหม
ไม่
ไม่ดื่มใช่ไหม
ไม่ดื่ม
เออแต่ไอ้ใช้ได้อยู่
อะไรแพงสุดเรากินอันนั้นกันครับอันนี้เป็นโทมาฮอคนะครับผมแม่ง lean อยู่นะพี่บอลเห็นไหม lean อยู่ปะใช้ได้อยู่นะดีครับเนื้อที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาจากออสเตรเลีย
เอาแล้วนะ
อันนี้จะเป็นไข่แดงเฮ้ยเนื้ออร่อยนะเนื้อดีดีดีเลยอ่ะ
ต้องถามเฮียก่อนว่า
ครับผม
ปกติกินเค็มป่ะครับ
ไม่ค่อยครับ
อืม
ผมเป็นคนไม่ค่อยกินรสจัด
แฟนคลับเฮียยงอ่ะจะตกใจถ้าเห็นผมกินเกลือจริงผมอยากจะบอกว่าผมกินเกลือเยอะกว่าชาวบ้านเยอะเพราะว่าเราออกกำลังกายเยอะมาก
ว่า อืม
เหงื่อมันออกเยอะ
อืม
แล้วจะให้กินเกลือเท่าคนปกติเนี่ยตะคริวกินแบบอ่ะสมมตินะเอาแค่นี้นะ
อืม
แล้วถ้าผมกินนะเนี่ยประมาณนี้เนี่ยคือจะกินเกลือประมาณนี้
แล้วมันไม่ได้มีผลกับพวกตรงพวกไตพวกนี้หรอ
มันจะมีถ้าไม่ได้ออกกำลังกายเยอะขนาดนี้เราไม่ได้ดื่มน้ำเยอะแต่เราคือเราออกกำลังกายกันอะอย่างที่ออกกำลังกายน่าจะเหงื่อออกเยอะถูกไหมเราซ้อมกีฬาซ้อมมวยอะไรอย่างนี้อีกอะคือผมกินข้าวอะวันละหนึ่งถึงสองมื้อเนี่ยถ้าจะให้กินเกลือน้อยผมจะได้รับโซเดียมไม่พอคือพวกเราทำงานออฟฟิศเนาะ
อืม อืม อืม
แล้วพอทำงานออฟฟิศแล้วปุ๊บผมสอนหนังสือถึงดึกด้วยเนี่ยสอนพวกคลาสออนไลน์อย่างเงี้ยเวลาสอนคลาสมันกินไม่ได้เราก็เลยต้องกินไก่ปั่นเพราะว่าไม่งั้นมันจะเลอถ้าเกิดกินข้าวก่อนสอนอะไรเงี้ย
อืม อืม ไก่ปั่นกินยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ยี่ห้อ stay lean ไงครับเออ
ยี่ห้อนี้ดีนะยี่ห้อนี้ดี
ยี่ห้อดีๆที่สุดแล้วครับ
คือเทปเนี้ยเทปนี้กูบอกเลยเดี๋ยวกูจะนั่งแดกอย่างเดียวสบายไม่ต้องถามเลยเดี๋ยวพี่ฟ้าเขาให้ความรู้น้องๆเองพี่ฟ้าใสกินทีละชิ้นผมกินทีละสองชิ้น
อืม
ผมลองนี่กันได้ไหมพี่บอลผมเล็งมานานแล้วอันนี้เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่านะผมเป็นเนื้อสับนะ อืม นี่อร่อยมาก โคตรอร่อย อันนี้ดีมาก ปกติเวลาไปกินพวกคาโบนาร่ามันจะเสิร์ฟเป็นพวกเบคอนกับเห็ด
อืม
แต่ว่าเนี่ยมันเป็นคาโบนาร่าเนื้อ รสชาติสังเกตไหมมันจะเข้มข้นกว่า
ถ้าสังเกตดูอ่ะครีมเขาจะไม่ได้แบบไหลออกมาเยอะ
อืม
ใช่ไหมมันเป็นแบบ beef fat อ่ะ
อืม
มันไขมันเนื้อถึงแม้จะบอกว่าไขมันมันไม่ดีอ่ะคนก็กินกันอยู่ดีคือคนจะเข้าใจผิดว่าเออไขมันไม่ดีห้ามกินคือมันกินได้ครับแต่ว่าเรากินอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าถูกไหม
อืม ในปริมาณที่พอเหมาะ
พอความพอเหมาะอย่างคุณเห็นเฮียยงกินอย่างเงี้ยมื้ออื่นเขาก็ไม่ได้กินอย่างงี้ทุกมื้อเพราะถ้ากินอย่างงี้ทุกมื้อก็คงจะหนึ่งคืออาจจะ
ไม่ไม่ อ้วนอ้วน
หมดถ้าไม่ถ้าไม่อ้วนก็จนก่อน
อืมแม่งแพงนะ
ถูกไหม อันนี้อร่อยอันนี้ผมชอบสะเดาสะเดาขมจืด
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ผมจะใส่เอง นี่คือนี่คือนี่คือสิ่งหนึ่งที่คนตกใจนะว่าเราเห็นผมกินข้าวเนี่ยว่า
จริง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 
ถ้าไม่กินโซเดียมเลยก็เป็นตะคริวไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมัน
แต่ถ้าเกิดว่าซอยมื้อห้ามื้อก็คือก็เทียบเท่ากัน
ก็เทียบเท่ากันได้เทียบเท่ากัน
อ๋อ โหดจัด เดี๋ยวเราชิมอันนี้ อันนี้จะเป็นไส้กรอกสามสามแบบ มีไทย ออสเตรเลีย แล้วก็ อิตาเลียน
อิตาเลียน
โอเคมา เดี๋ยวเรามาลองชิมอันนี้ไหม
งั้นผม
อันนี้เป็นไส้กรอกหมูนะครับผมสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อนะครับ อุ้ยดีอ่ะ ร้านนี้ดีอ่ะ เฮ้ยร้านนี้ชอบ
คือผมมีความหลังผมไปเรียนนิวซีแลนด์
อืม
ตอนที่ผมไปผมเคยเจอไส้กรอกแบบคือปกติเราจะชินกับไส้กรอกบ้านบ้านเราอะหนังกรอบๆข้างในเป็นแป้งเยอะๆใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าเฮียไปเรียนออสเตรเลียมันจะมีไส้ไส้กรอกที่มันเป็น grill
อืม
ที่มาดิบๆอะ
อารมณ์อย่างเงี้ย
อารมณ์อย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วต้องย่างเอง
อารมณ์อย่างเงี้ย ใช่ แล้วมันจะมันจะไม่กรอบมันจะเหมือนแบบ
มันไม่กรอบอืม
เหมือนกัดไปแล้วมันจะร่วนๆ เหมือนเป็นเนื้ออย่างนั้นอ่ะ
อ่าเนื้อมันจะเยอะซื้อไส้กรอกมาตื่นเต้นมากโอ้ไส้กรอกมีหลากหลายแล้วกิน
เป็นไง
ก็ไม่รู้ไงว่ามันต้องไปย่างก่อน
มันก็กินอย่างนั้นเลยนะ
กินอย่างนั้นเลยแล้วมันก็แบบเฮ้ยมันแบบ
มันดิบนะ
มันแปลกๆใช่แล้วเราก็เลยแบบเพิ่งมารู้ทีหลังว่าอ๋อมันดิบ
มันดิบนะ
ก็เลยแบบเออ
อืมลองชิมอันนี้ดู อันนี้เป็นแบบไทย
อ่าอ่า อันนี้แบบได้แบบไทยนะครับ อืม
เป็นไง
ไส้อั่วไส้อั่ว
มึงพูดซะเสียเลย
<laughs> จะมันอร่อยไง อันนี้ของอิตาเลียนนะครับลองดู ผมชอบของไทยสุด
เป็นไงครับอิตาเลียน ไส้อั่วเหรอ
อืม
อารมณ์ออกเหมือนน้ำแหนมอะ
ใช่ไหมมีความเป็น
แล้วแต่อร่อยนะ
อร่อยนะผมว่าอร่อยสุดละ
อันนี้เป็น ribeye
ริบอายนะครับ
เป็น ribeye แล้วก็ข้างบนจะทำเหมือนแบบว่าเป็น English breakfast อะไรอย่างเงี้ย ลองกินครบแบบว่า เอาจริงๆมาร้านนี้พูดแบบว่าจริงๆเลย จากใจเลย อร่อยหลายอย่าง fat beef
อืม
ดีไหมดี มาดูพี่ฟ้าใสกินเกลือนะครับผม
วันนี้ผมกินข้าวผมกินสลัดมาตอนกลางวันแล้วก็ นี่แหละมาจัด
อืม
ครับเฮีย
พี่ฟ้ากินวันละมื้อ
ครับ
คือเป็น ไอ เอฟ
ไม่ใช่ครับผมไม่ทำ ไอ เอฟ คืออย่างนี้
แต่คือไม่มีเวลา
คือเวลามีนะแต่ว่า เฮียเคยกินข้าวแล้วง่วงนอนไหม บางมื้ออะ
กูไม่กินกูก็ง่วง
ไม่กินเวลากินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วมันง่วงนอนแล้วเราอยากจะทำงานให้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์บางทีเราทำงานได้ดีในช่วงเวลาที่เราไม่ได้กินข้าว
อืม
พอเราทำงานเราต้องพูดสอนหนังสืออะไรเงี้ยมันจะเลอในในช่วงที่เราสอน
อืม อ๋ อ
ข้อที่สองคือมันง่วงนอน
อืม
พอเรากินแล้วง่วงนอนปุ๊บมันทำงานได้ไม่ดีอ่ะเราก็เลยแบบเอ้ย
อืม
อยากรวยใช่ไหมอยากรวยก็ต้องทำงาน
อยากรวย
ก็ กินเพื่อรวย
กินเพื่อรวย
กินเพื่อทำงานก็คือ เปลี่ยนเวลากินเพื่อให้เราทำงานได้ร้อยร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่าก็ก็คุ้มค่านะในการทุ่มเทคำนวณมาเลยนะว่ามื้อเนี้ยอินซูลินมันต้องออกมาตอนตอนนี้แล้วก็
โจ้
ต้องแบบ พอดีอ่ะแล้วก็มื้ออาหารเนี่ยผมจริงจังมากจริงจังถึงขั้นว่าเราไปดูแล้วว่าผักอะไรที่เรากินแล้วแบบ
อืม
มันเรารู้สึกว่ามันย่อยง่ายอ่ะแล้วเราก็จะกินแต่อันนั้นอ่ะกินมาทั้งชีวิตเลย
อ่า อันนี้ได้เป็นเคล็ดลับทำให้พี่ฟ้าใสหุ่นดีอย่างนี้หรือเปล่า
ผมว่าหุ่นไม่เกี่ยวแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ ประสิทธิภาพในการทำงานผมให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพการทำงานกว่าหุ่น
อ๋อ
ถูกป่ะเพราะว่าประสิทธิภาพการทำงานคือมันทำให้เราประสบความสำเร็จ
อืม
แต่หุ่นเนี่ยไป cardio ไปอะไรก็ได้ไม่ยาก
อันนี้อันนี้คือออกแนวเหมือนแบบเน้นรวยเน้นแบบการทำงานของจริงๆอะไรอย่างนี้
เน้น success
success อืม
ผมก็มองว่าในวัยที่เราแบบอยู่ในวัยทำงานอ่ะ
อืม
การที่เราคุมอาหารเพื่อให้เราทำงานได้ดีอ่ะ สำหรับผมนะ
อืม
สำคัญกว่าคุมอาหารเพื่อให้หุ่นดี
แล้วทำไมหุ่นถึงแบบว่าดูดี
คือเราออกกำลังกายมาสิบเก้าปี มันเป็นบุญเก่าอะครับที่เราออกกำลังกายมานานมากแล้วก็แค่ maintain ก็ถือว่าเออยังแบบสิบเก้าปีอะเฮีย
อืม แล้วช่วงนี้หมายถึงว่ามีการออกกำลังกายยังไงบ้าง
ตื่นเช้ามาต้องทำ cardio เคยเห็นโยคะอะไรอย่างเงี้ยไหมครับเน้นยืดหยุ่นแต่ว่าเอาเอาโยคะมาทำเป็น
อืม
circuit training นึกภาพยืดกล้ามเนื้อครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งอะแต่ว่าไม่พักเลยเป็น
อืม
combo ที่คิดขึ้นมาเอง
อันนี้คือทำแค่ตอนเช้า
ตอนเช้าแล้วก็ถ้าวันไหนที่เป็นวัน weight training weight training แค่สัปดาห์ละประมาณ สองถึงสาม วันเอง
อ๋อคืออาทิตย์หนึ่งสองถึงสามวัน
ใช่ weight training จะมีธีมหลักของวันนั้นเช่นสมมตินะเป็น bench press day ซึ่งผมอาจจะเน้น
อืม
bench press เป็นหลักอย่างเงี้ยผมก็เอา bench press มาขึ้นก่อน ก็ bench press แล้วก็ท่าอื่นก็จะเบาลงมาเรื่อยๆ
อืม อันนี้คือเป็นวิธีการดูแลสุขภาพการกินของพี่ฟ้านะครับผม
ครับจะต่างกับเฮียนะเพราะว่าผมว่าเฮียมาสายเพาะกายอ่ะ
อ่าอ่า
มันเล่นอย่างผมไม่ได้หรอก
ไม่ได้ไม่ได้
มันไม่มันไม่ครบถูกไหม
ไม่ได้ไม่ได้แค่ตื่นมายืดกูก็ยืดไม่ได้แล้ว
เออ <laughs> พูดตรงๆคือถ้าทำช่อง Fit Junction เราไม่มีกล้ามเนี่ยไม่มีใครดูอ่ะถูกปะ
เห็นแปลกข้างนักกล้ามเหมือนแคลนักกล้ามเหมือนมีกล้ามเลย อันนี้แม่งอร่อยมาก แนะนำมาต้องสั่งนะเรามาลองอันนี้ไหมที่เขาบอกเป็น beef tartare แล้วก็ข้างบนเป็นเอ็นแก้วเอาไปอบ
เด็ด
นี่คือ แบบดิบๆเลยนะแต่ว่าเนื้อเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาจะไปคลุกกับพวกมายองเนสพวกซอสของเขาอะไรอย่างงี้ ผมไม่ชอบ
<laughs> ไหนขอลองหน่อย
เพราะผมไม่เพราะผมไม่กินเปรี้ยว
ตอนแรกเรานึกว่าเป็นข้าวเกรียบ
คิดเหมือนกันคิดว่าเหมือนเป็นเป็นแป้งทอดอะไรอย่างงี้
ใช่ป่ะแต่มัน ข้าวเกรียบเนี่ย มันจะหมดไปตั้งแต่ตอนนี้แล้วแต่อันเนี้ยมันเคี้ยวแล้วมันยังอยู่ นะ อืม
ก็ดี
ก็ดีแต่ว่า
แล้วแต่คนชอบแหละผมเป็นคนไม่กินเปรี้ยวไงเดี๋ยวเรามาลองเมนูใหม่อันนี้เป็นยำเนื้อ
ถ้าเราชอบอืม
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ายำไทยใส่นาโชแล้วก็มีชีสอยู่ข้างบนนะครับผม ดีอยู่ดีอยู่ อืม อืม
อืม
อร่อยนะ
มันมีความเป็นมะขามก็คือเป็นเม็กซิกันบวกไทย
ตัวนั้นเป็น ยำหอยหวาน
งั้นผมขอกินแค่ไอตัวนี้ได้ไหมผมไม่ชอบกินผมไม่กินซีฟู้ดเยอะนี่นะ คือความเปรี้ยวไม่เหมือนเนี้ย
โหเหมือนก็เฮียแล้วนี่มันนี่มะนาวเลยนะ
นี่ขอ นี่มะนาวจริงแล้วก็ มันมีข้าวคั่วเฮียลองนิดนึง
มึงสดชื่นแน่นอนอ่ะ
สดชื่นแน่นอน ไม่ได้แบบสดชื่นมากคือรสชาติมันเป็นแบบ
เปรี้ยวเกิน อันนี้เป็น เป็นเนื้อที่เป็น
ปลาบ๊วยใช่ไหมเนื้อต้มบ๊วย
บ๊วยใช่ไหม ผมขอลองชิม มันก็เปรี้ยวอ่ะบ๊วยผมก็ไม่กินบ๊วย
เฮียจะชอบแบบแนวฝรั่งหน่อย
ดูหน้าด้วยดิ
นะ อ่ะลองดูนะ
หน้าคุณหน้าคุณออกไปทางจีนน่ะ ใช่ไหมอาหารจีนเหมือนอาหารจีนป่ะ
อบอุ่น ตอนนี้รสแบบความอบอุ่นอยู่ว่า
มึงพูดสกุยเฮี้ยมากเลยอะ
ที่ผมมีคำถามว่าสมมติถ้าพรุ่งนี้โลกแตกอ่ะแล้วเฮียเลือกได้หนึ่งเมนู
ว่า โต๊ะอันนี้
ก็โต๊ะนี้ใช่ไหมอืม
ชอบอันนี้สุดแล้วหน้าหน้าผมฝรั่งไง
อืม
ผมจะกินพวกนี้บ่อย
อ่าได้งั้นผม
ดูหน้าก็รู้
งั้นผมผมก็กินผมก็กินพวกนี้ต่อไปนะกินพวกต้มบ๊วยเลย
เออยิงหน้าไม่น่ากินอาหารฝรั่งเรามาลองนี้ก่อนไหมพี่ฟ้า
ครับ
อันนี้เป็นเนื้อพิคาน่าเขาบอกว่าเป็นมันแทรกที่เยอะที่สุดคือมันมันจะแทรกแบบละเอียดในเนื้อเลยนะเนี่ยข้างบนมันเป็นมันใช่ป่ะผมก็จะไม่เอามันผมก็จะหั่นออกแต่ถ้าเกิดว่าเนื้อที่แบบว่าอย่างเงี้ยเป็นมันทั้งแถบอย่างเงี้ยพี่ฟ้าเอาออกป่ะ
แต่สเต็ก ผม ผมจะต้องดูว่ามันมีเอ็นไหมถ้ามันแข็งๆอะผมก็ไม่กินแต่อย่างเงี้ยผมกินได้
ดู
ที่ผมเฮียที่ผมชอบมากเลยนะไอ้แบบเนี้ยผมชอบให้เอาไป
อืม
burn จนมันแบบมันมันกรอบอะ
โห เฮียโคตรนิ่มอ่ะ
นิ่มปะ
นิ่มแบบ มันนิ่มกว่าที่เราเคยสั่งมากินอีกนะบอลไอพิคาน่า
อ่ะนี่ไง
นุ่มไหม
นุ่มมาก
ซอสมันหวานไปหน่อยนะแต่ว่าตัวเนื้อนี่คือถือว่า
อืมตัวเนื้อดีมาก
ไม่นะผม
แต่สุดท้ายก็กลับมานี่อยู่ดีครับ
ดีมากเลยเนี่ย
อันนี้ดีมาก
อะไรที่ทำให้ พี่ฟ้าใสอยากจะมาเล่นพวกเพาะกายออกกำลังกาย
สิบเก้าปีที่แล้ว
อืม
โดนแกล้งโดนแกล้งตัวเล็กๆเลยผอมๆผมร้อยแปดสิบหนักหกสิบ
ก็จะผอมเลย
ผอมมากแล้วมีนมมีพุง
โดนแกล้ง
skinny fat โดนแกล้งคือเราเราเป็นเด็กเนิร์ดอะพี่ผมวันๆผมอ่านหนังสือ
อืม
เล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มันแกล้งง่ายไง
อืม อืม
personality เรามันนิ่มๆอะแกล้งง่ายอะ
อืม
พอไปเรียนที่ไหนก็ทุกทีมีคนแกล้งเราตลอด
อ่า
เรียนยูโดจนสายเขียวอ่ะ
อ่า
อ่าก็โดนโดนแกล้งทนไม่ไหวงั้นอ่ะไปสู้เลย
สู้เลย
โดนรุ่นพี่คนเขมรเขาแก่กว่าเราสามปี
อืม
ก็แข็งแรงกว่าอยู่แล้วอ่ะก็ไปทุบเอ้ยไอ้โป้งผม
อ่า อ่า
เขาบอกอะไรอ่ะผลักกระเด็นเลยเราก็รู้แล้วโอ้โห ท้อท้อมากแต่มีมีเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนรักเลยชื่อแอนมันบอกว่ามึงอย่าเป็นมนุษย์ข้ออ้างอยากแข็งแกร่งอ่ะมันเป็นนักกีฬาไง
อ่า อยากแข็งแกร่ง
<laughs> อยากแข็งแกร่งมึงอย่าอ้าง
อ่า
พาเราตื่นไปวิ่งตีห้าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราแบบโอเคเราก็เลยเปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่องวินัยเรื่องต่างๆแล้วมันก็พาเราไปเล่นเวท
อ่า อ่าอ่า ชอบ
มั่วอยู่ประมาณสองปีเล่นไม่เป็น
อืม
จนเราไปเจอพวกตำราต่างประเทศแบบเล่นแค่สี่ห้าท่าเราเล่นแค่ครั้งหนึ่งเนี่ยหนึ่งเซตอะเล่นแค่สี่ถึงหก rep
อืม
มารู้ทีหลังอ๋อเนี่ยคือ strength training
อืม
ไม่แคร์ isolation อันนี้คืออะไรไอ้ lateral raise ไม่เล่น
อ่า
มีแต่ค่า overhead press
หนักหนัก
หนักๆอ่าหนักๆห้าท่าหนักๆ
อ่า อ๋อคือจุดที่ทำให้เข้าสู่วงการออกกำลังกายก็คือโดนแกล้ง
ก็คือโดนแกล้งใช่โดนแกล้งทีเนี้ยตอนนั้นก็กลายเป็นหมีละแปดสิบห้าโลก็ใหญ่กว่านี้ใหญ่ใหญ่ตอนนี้แปดสิบ
อ๋อ อ่า ตอนนี้หนักตอนนี้หนักเท่าไหร่ครับ แปดสิบ
แปดสิบแล้วก็โดนสาวทิ้งเขาก็มีพูดถึงว่าเนี่ยมีเป็นนายร้อยซิกแพคเราก็แบบซิกแพคคืออะไรวะความฝันของพี่อ่ะคืออย่างนี้นะอ่านบากิเยอะเคยรู้จักบากิปะ
อ่า เออดูไอ้นี่ไอ้นี่ก็นี่ก็ชอบ
เออผมอ่านบากิ กินอย่างเงี้ยกินอย่างเงี้ยกินเรากินเนื้อกินเอานมอ่ะใส่น้ำมันมะกอกแล้วเอาไปปั่นกินกับไข่กับข้าวดูบากิตอนตอนเป็นเด็กอ่ะมันกินอย่างนั้นเนี่ยแล้วเราก็ใฝ่ฝันว่าเราโตมาเนี่ยตอนนั้นอายุแบบสิบเจ็ดสิบแปดใช่ปะ
อ่า
อยากจะคอเท่าขาอยากจะแบบคือมันเก็บกดตอนเด็กไง
มันก็มันก็ไปสู้กับหมีอะไรเงี้ยนะ
ใช่ผมไปเรียนนิวซีแลนด์เนี่ยผมไปท้าเขาต่อยแบบอ่าชมรมมวยปล้ำอะท้าต่อยชมรมมวยชมรมฮอกกี้ก็เป็นสิ่งที่เราค้นพบคือ
อ่า อืม ผู้หญิงไม่ชอบ
ผู้หญิงไม่ชอบคือถึงแม้ว่าจบตอนนั้นเป็นอย่างนี้เลยนะมานั่งอย่างเงี้ยไอ้คอมาอย่างเงี้ยแล้วกลับมาไทยแล้วไปอ่าไปเล่นเวทที่จุฬาแล้วเข้าลิฟต์ไปแล้วน้องสาวๆเดินเข้ามาแล้วเขาก็วิ่งหนีออกไปเลยแล้วแบบอืมโอเคเฮียนึกภาพออกใช่ป่าวว่า
อ่า อ่า
ความโฟกัสไม่ได้อยู่ที่ความสมส่วนอะโฟกัสมันอยู่ที่คือผมเล่น shrug อะ
อ่า
แทบจะทุกวันอะ
อ๋อ
เล่นคอเพราะว่าเราชอบให้คอใหญ่ไงมันดูแบบมันดูมาดิชกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าอ่า
สิบเก้าปีของการเดินทางเนี่ยผมก็อยากจะบอกน้องๆอะถ้าเป็นน้องๆอะนะครับ
อ่าแนะนำดีกว่าสำหรับว่ามือใหม่ที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะหุ่นเหมือนพี่ฟ้าใส
แนะนำนะ ในช่อง Fit Junction
อืม
น้องๆจะถามว่าพี่ครับผมอีกกี่ปีผมจะทำได้จริงๆมันทำไม่ยากถ้าเราตั้งใจถูกไหมแต่ว่า
อืม อืม แต่พวกนี้มันก็ต้องมีความสม่ำเสมอนะ
สม่ำเสมอคืออย่าง
ไปเรื่อย
อย่างของผมเองคือพอสิบ สิบเก้าปีที่ทำมาเนี่ย
ๆอืม
มันย้อนมองย้อนกลับไปอ่ะมันก็จะมีปีที่พัฒนาเร็วก็แค่อยากจะบอกน้องๆว่าหาแนวทางนะครับแล้วก็สองคือทำต่อเนื่อง
อืม อืม
มันไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีได้ผลเลยไม่ใช่มีแฟนคลับ Fit Junction หลายคนคือสองสามปีนี่คือแซงผมไปแล้วนะ
อืม เพราะว่าหลายคนที่ติดติดตามช่องนักกล้ามหมื่นเขาก็แซงกูแล้วเหมือนกัน
ในเชื่อในเรื่อง
น้ำหนัก
เออนั่นแหละ
<laughs> ไอ้เหี้ยเข้ามาผิดช่อง
แล้วก็มาเข้าช่องนี้นะครับช่อง Fit Junction
อ่าถ้าแบบว่าอยากจะได้พวกสาระออกกำลังกายว่ามีการมีแก้พวกออฟฟิศซินโดรมพวกออกกำลังกายนู่นนั่นเยอะแยะมากมายเลยก็คือไปติดตามที่ช่อง
อ่า อ่า
Fit Junction ได้
ครับเยอะมากก็จะเป็นแนวอ่าเขาเรียกอะไรนะสาระเยอะหน่อยนะครับถ้าชอบสาระที่บวกกับลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบท่าออกกำลังกายมาวิเคราะห์ให้เลยว่าต้องใช้กระดูกส่วนไหนหมุนยังไงนะครับค่อนข้างเนิร์ดก็เชิญมาติดตามช่องเราได้
อืม ซึ่ง ช่องกูไม่มีแน่นอน อันนี้ทำอีบุ๊กอีบุ๊กอยู่
อีบุ๊กแล้วก็มีพวกคอร์สออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้คนที่อยากเพิ่มอยากเปลี่ยนแปลงร่างกายก็มาเรียนหรือคนที่อยากจะน้องๆที่ออกกำลังกายอ่ะพี่เชื่อว่ามันมีความคิดว่าอยากทำเป็นอาชีพก็
อ่า แล้วติดต่อสั่งซื้อได้ที่ไหนครับ
เข้ามาติดตาม ไลน์ Fit Junction นะครับ ไลน์ Fit Junction
อ่าเราทิ้งให้ไว้ตรงนี้นะครับผม
เฮียรู้ไหมว่างานอดิเรกผมตอนเป็นวัยรุ่น คือผมชอบโดนต่อย เพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าการโดนต่อยเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าการโดนแกล้งอ่ะมันไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการโดนต่อยละอย่างนั้นเราจะเคยชินกับการโดนต่อยให้มากที่สุดเฮียก็ยำผมเลยไง
กู
หรือว่าถ้าแฟนคลับอยากมาด้วยก็เดี๋ยวผมให้แฟนคลับต่อย
ให้ต่อยมึง
อ่า แล้วผมไม่ต่อยกลับด้วย อ่า
ไอ้เหี้ยไอ้นี่แฟนคลับไม่เท่าไหร่นะ ไอ้แค่นี้ตาโต ไอ้นี่มันชอบแนวใช้แรงงานโอ้โหกูจะหืม
อ่า ก็เดี๋ยวถ้าเกิดอยากดูนะครับเอางี้โหวตกันเข้ามาเยอะแล้วกันใส่แฮชแท็กแฮชแท็กพี่ฟ้าเป็นกระสอบทรายอ่ะเออแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแบบ เยอะๆ
เอาจริงเหรอ เอานี่เอาจริงใช่ไหม
เอาจริงผมเดี๋ยวผมให้เฮียต่อยเลย
ใส่นวมแล้วขึ้นต่อยอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่อ่า
ได้ก็ถ้าเกิดว่าอยากเห็นพี่ฟ้าใสก็ในแฮชแท็กที่เขาบอก
นะครับแฮชแท็กนะพี่ฟ้าเป็นกระสอบทรายนะครับ
ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ใครมา นั่งกินนั่งคุยอะไรอย่างงี้ก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวฝากร้านด้วย Fat Beef นี่เลยที่เรามานั่งกินกันตรงนี้นะผม
อืม ครับ
แล้วก็อันนี้พิเศษมากๆ จากพี่เจ้าของร้านใจดีมากๆ เขาบอกว่าถ้ามาจากช่องนักกล้ามหมื่นแคล คือให้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทุกเมนูใช่ไหมพี่ ทุกเมนู
ทุกเมนู
อ่า แล้วเมื่อกี้เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาตอนนี้ประมาณ สองร้อยกว่าบาท
อืมก็คืออันนี้น่าจะเป็นแบบ the best ที่พวกเราตกลงกันเราโหวตว่าอันเนี้ยน่าจะแบบอร่อยสุด
ใช่ ใช่อันนี้ อันนี้อร่อยสุด อันนี้อร่อยสุด
อ่า
ไงก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะผมฝากติดตามช่องพี่ฟ้าแล้วก็ฝากร้านด้วยนะครับผม
โอเคครับ
วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อืม
มันมีอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
เมื่อก่อนมีช็อตหนึ่งที่ประทับใจมากคือ พาสาวไปเดทแล้วแบบนี่เราทำนี้ได้ด้วยนะบีบแอปเปิลโชว์อะไรเงี้ย
อีกวันหนึ่งสาวเลิกเลยไอ้เหี้ย
I hear 'em come like my fuse and then ba bomb. I hear 'em come like my fuse and then ba bomb. I hear 'em come like my fuse and then ba bomb. See you later, I'm about to blow this. See you, see you, see you, see you later. I'm about to see you, see you, I'm about to.